มาเลยสวัสดีวันอาทิตย์ต้องสีแดงนะคะ วันอาทิตย์และวันหยุดเราไม่อยู่สวยมาออกกำลังกายแดงทั้งชุด ที่มือสอง ออกกำลังกายด้วยชุดสีแดง วันอาทิตย์วันแห่งครอบครัวมอบความรักให้กันหรือยังจ๊ะ I love you หรือยัง ออกกำลังกายกับวีสไตล์ แดงทั้งชุดวันนี้ รองเท้าก็แดงเดี๋ยวใส่รองเท้าให้ดูแดงแดง กระเป๋าก็แดง ไปไหนมาวีวีส่วน เธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี กระเป๋าก็แดงวีไปเที่ยวมาสิ แดงแดงแดง อ้าวออกกำลังกายเช้าเช้า มืดกรอง มีความสุข ในการออกกำลังกายนะคะเพราะว่า เราออกกำลังกายที่บ้าน วันนี้แดงทั้งชุด ดูจ้ะ ออกกำลังกาย สไตล์วิวีเบาๆ วันอาทิตย์บอกรักกันหรือยัง ร้อนแรงใช่ไหมหมวกก็แดง ชุดแดงนะวันนี้ กางเกงในก็แดงอ่ะสั่นเอาขึ้นมาสั่น ออกกำลังกายยกขึ้น ยายี ชุดแดงออกกำลังกายด้วยชุดแดง มีมอง กราวฝนตกออกไปทำสวนไม่ได้ออกกำลังกายสักหน่อยก่อนโยกไปก่อนโยกโยก มีคนบอกว่าใส่ส้นสูงโยกได้ไหม ว่าเอาบุญ โยกไปไข่เอวดี ไข่เอวดีให้ดื่มฟรี โลกโซเชียลก็ร้อนแรงนะคะข้างนอกฝนตก อ้าวโยกไปออกกำลังกายกับพี่ หัวใจฉันดวงนี้มอบให้เธอครอบครอง แดงทั้งชุดร้อนแรง ไม่ ที่มือสาม โยกจนเหงื่อออกนะคะ มอบความรักมอบหัวใจให้กันในวันหยุดนะคะ มีความหมาย รักทุกคน สุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องออกกำลังกาย ออกทำสวนก็ออกได้ หัวใจจ้ะ หัวใจฉันดวงนี้มอบให้เธอครอบครอง เตี้ยลง นะคะโลกโซเชียลกำลังร้อนแรงใช่ไหม อินฟลูเอนเซอร์โอ้ย ไม่ต้องไปเว้าดัดจริตดอกเว้าเล่าก็ได้ จะพูดคำว่ายูทูบเบอร์ก็ได้นะ ขำขำไปดูทุกช่องก็ จะไม่เล่าอยากกันหัวสูงเนาะ ยังไม่ต้องอยากหัวสูงนะจ๊ะ อ้าวโยกไป โยกเข้าไป อินฟลูเอนเซอร์ ถอดรองเท้าก่อน วิ่งวิ่งก่อนชุดแดงแรงฤทธิ์นะคะ ชุดแดง แรงฤทธิ์คิดถึงเพื่อนๆทุกคน